ทั้งห้องประชุมเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องไปที่หญิงยุโรปคนหนึ่ง แล้วเธอก็เริ่มพูดถึง เด็กไทยคนหนึ่ง เรื่องราวของเขาไม่ได้เหมือนใคร สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เวทีสหประชาชาติแทบหยุดหายใจ ผู้คนซุบซิบกันด้วยความตกใจและสงสัย เด็กคนนี้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และสิ่งที่เขาทำจะทำให้คุณน้ำตาคลอ คุณอยากรู้ไหมว่า เด็กไทยคนนี้ทำอะไรถึงทำให้ทั้งโลกต้องเงียบงัน คุณต้องดูจนจบ เพื่อรับรู้เรื่องราวทั้งหมด ทั้งห้องประชุมเต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้า ผู้คนจากทั่วโลกนั่งเรียงรายบนเก้าอี้อย่างเงียบงัน เสียงกระซิบเบาๆคล้ายจะสะกดทุกคนให้ตั้งใจฟัง หญิงยุโรปสูงโปร่งยืนอยู่บนเวที เธอสะกดสายตาทุกคู่ที่มองมา มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่กำไมค์แน่น เธอเริ่มเล่าเรื่องเด็กไทยคนหนึ่ง เสียงของเธอชัดเจน แต่แฝงไปด้วยความเศร้า ทั้งห้องเริ่มตั้งใจฟังเหมือนเวลาแขวนอยู่บนเส้นด้าย กลิ่นไม้ของห้องประชุมและกระดาษเอกสารลอยคลุ้ง อากาศร้อนผสมกับความตึงเครียด ทุกคนแทบกลั้นหายใจเพื่อไม่ให้พลาดคำพูดของเธอ เด็กคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เขามีรอยยิ้มที่สามารถละลายหัวใจผู้คน แต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความลำบากและอุปสรรค หญิงยุโรปหยุดเล็กน้อย สายตาเธอส่องมาที่กล้องเหมือนต้องการให้ทุกคนเห็นความจริง เสียงเธอสั่นเครือเล็กน้อยเมื่อพูดถึงความหวังของเด็กคนนั้น ทั้งห้องเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัด ความเงียบเริ่มหนาแน่นเหมือนอากาศในห้องถูกบีบอัด ผู้ฟังบางคนเริ่มกลืนน้ำลายเพราะความตึงเครียด เธอพูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด การเสียสละและความกล้าหาญที่เด็กคนนั้นแสดงออก เรื่องราวของเขาทำให้หลายคนเริ่มน้ำตาคลอ เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ความอบอุ่นและความเศร้าเข้ามาปะปนกัน เหมือนเวลาหยุดหมุนไปรอบตัวทุกคน เธอหยิบภาพถ่ายเล็กๆขึ้นมา เด็กคนนั้นยิ้มท่ามกลางความลำบาก ผู้ชมบางคนเริ่มกุมมือแน่น ความสงบและความตึงเครียดปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก หญิงยุโรปพูดถึงความหวังที่เด็กคนนั้นมอบให้โลก เสียงเธอแผ่วเบาแต่หนักแน่นด้วยความจริง ทุกสายตาในห้องจ้องมาที่เวที ทุกคนรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของความกล้าเล็กๆที่ทำให้โลกเปลี่ยน ทุกสายตายังคงจ้องมาที่เวที ความเงียบเริ่มหนักขึ้นจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง หญิงยุโรปหยุดอีกครั้ง เหมือนกำลังรวบรวมแรงใจทั้งหมดเพื่อเล่าต่อ เด็กคนนั้นไม่ได้เพียงแค่รอดชีวิต แต่เขายืนขึ้นท่ามกลางความมืดมน ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะและความไม่เข้าใจ ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความกล้า แต่ละก้าวเหมือนท้าทายโลกทั้งใบ เธอเล่าถึงวันที่เด็กคนนั้นต้องเผชิญกับความเจ็บปวด วันที่เขาเสียครอบครัว วันที่เขาต้องนอนบนถนนเปียกฝน แต่เด็กคนนั้นไม่เคยละทิ้งความหวัง ไม่เคยปล่อยให้ความเศร้ากลืนกินใจเขา ทั้งห้องเริ่มมีเสียงสะอื้นเบาๆ ใครบางคนซุกหน้าลงบนมือ ใครบางคนกำผ้าพันคอแน่น ความเศร้าแผ่ซ่านไปทั่วทุกที่นั่ง หญิงยุโรปเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอชุ่มน้ำตา แต่ในน้ำตานั้นกลับมีประกายความภูมิใจ เธอพูดต่อด้วยเสียงที่ค่อยๆสูงขึ้น ราวกับแรงใจของเด็กคนนั้นส่งผ่านมายังเธอ เด็กไทยคนนี้ไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก เขาเขียนจดหมายเล็กๆถึงคนแปลกหน้า เพื่อบอกให้โลกเชื่อในความดี และบอกว่าความหวังยังไม่สูญหาย ทุกคำพูดทำให้ผู้ฟังตะลึง เหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจทุกดวงเต้นราวกับจะหลุดออกมา ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูด ความเงียบหนักแน่นและทรงพลัง และแล้วหญิงยุโรปหยิบของบางอย่างขึ้นมา เป็นหนังสือเล็กๆที่เด็กคนนั้นเขียน ทุกหน้าสอดแทรกด้วยรอยยิ้มและคำพูดสั้นๆ คำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เหมือนเขากำลังพูดกับทุกคนตรงนั้น แม้ไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆ ผู้ฟังเริ่มเอามือปาดน้ำตา หลายคนสูดลมหายใจลึก สายตาที่เคยเย็นชาเริ่มนุ่มลง ความเศร้าและความตื่นเต้นผสมผสานกัน เหมือนทุกคนได้สัมผัสชีวิตเด็กคนนั้นร่วมกัน หญิงยุโรปหยุดพูด แต่แรงสั่นสะเทือนยังคงอยู่ในอากาศ ทุกคนจ้องไปที่เธอ รอคำสรุปที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วเธอพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังที่สุด เด็กคนนั้น เขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง เขาไม่ได้ทำเพื่อรางวัล เขาทำเพื่อให้โลกเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ทุกคนในห้องประชุมต่างเงียบ น้ำตาไหลคลอ บางคนถึงกับก้มลงกุมหน้าอก อากาศเหมือนหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แต่ในความตึงเครียดนั้น มีประกายความหวังเล็กๆส่องสว่าง เด็กคนนั้นทำให้ทุกคนเชื่อว่า ความกล้าและความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เพียงแค่ยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ หญิงยุโรปวางไมค์เสียงปรบมือเงียบๆดังขึ้นทีละคน แล้วค่อยๆแผ่เป็นเสียงปรบมือดังทั้งห้อง แต่สายตาของทุกคนยังคงหมุนวนอยู่รอบภาพถ่ายเด็กคนนั้น ราวกับเขายังอยู่ตรงนั้น ยังยิ้มอยู่และยังกระซิบให้โลกเชื่อในความหวัง หลังเสียงปรบมือเริ่มเงียบลง ทั้งห้องยังคงเงียบสงัด เหมือนทุกคนต้องการซึมซับความรู้สึกนั้นให้เต็มหัวใจ แสงไฟสะท้อนบนกระจกสูงทำให้เงาของผู้คนยาวเหยียดไปทั่วพื้น หญิงยุโรปถอนหายใจลึก เธอเริ่มเล่าต่อถึงความท้าทายครั้งสุดท้ายของเด็กคนนั้น วันที่เขาต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความกลัวกับความหวัง เด็กคนนั้นหยุดชั่วขณะ มองไปที่ความมืดรอบตัว แล้วตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า เสียงลมหายใจของผู้ฟังแทบหยุด ทุกคนสัมผัสความกล้าและความอึดอัดนั้น เหมือนจะมีใครบางคนเดินอยู่ข้างๆทุกคน เด็กคนนั้นอยู่ในใจของทุกคน หญิงยุโรปหยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมา อ่านให้ทุกคนฟังด้วยเสียงแผ่วเบา แม้โลกจะมืดมนอฉันยังเลือกที่จะยิ้ม คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลัง ทำให้ผู้ฟังบางคนก้มลงกุมมือแน่น น้ำตาไหลราวกับถูกทิ่มแทงหัวใจ เสียงกระซิบเบาๆเริ่มแผ่ไปทั่วห้อง ทุกคนเริ่มถามตัวเอง ว่าพวกเขาเคยกล้าพอที่จะยืนหยัดแบบเด็กคนนั้นหรือไม่ แม้สถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด แม้โลกจะหมุนเร็วจนตามไม่ทัน หญิงยุโรปพูดต่อ เรื่องราวของเด็กไทยคนนี้ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ แต่เป็นบทเรียนให้กับคนทั้งโลก ความหวังความกล้าและความเมตตา สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้ และบางครั้งสามารถเปลี่ยนโลกได้ สายตาของผู้ฟังเริ่มเปลี่ยน จากความประหลาดใจเป็นความซาบซึ้ง บางคนก้มลงกุมหน้าอก บางคนสะอื้นเงียบเงียบ ความเงียบที่เคยหนักแน่นกลายเป็นความอบอุ่นและความเชื่อมั่น หญิงยุโรปยกมือขึ้นเล็กน้อย ราวกับจะบอกทุกคนว่า เด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงหน้า แม้ไม่ได้อยู่จริงๆ แต่หัวใจทุกคนรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเขา แล้วเธอเปิดวิดีโอสั้นๆ ภาพเด็กคนนั้นกำลังช่วยเหลือเพื่อนๆ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเปล่งประกาย ทุกสายตาในห้องเต็มไปด้วยความทึ่ง เหมือนเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นต่อหน้า หญิงยุโรปพูดเสียงสั่นเครือ เขาไม่ได้ทำเพื่อคำชม เขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง เขาทำเพราะเขาเชื่อในความดี ทั้งห้องเงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง หลายคนซุกหน้าลงบนมือ บางคนก้มศีรษะ น้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว อากาศร้อนและอึดอัด แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ทุกคนรู้สึกถึงความกล้าเล็กๆที่สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เด็กคนนั้นเปลี่ยนวิธีที่ทุกคนมองโลก เปลี่ยนความคิดที่มีต่อความลำบาก เปลี่ยนความเชื่อที่ว่าคนตัวเล็กไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ หญิงยุโรปวางไมค์ช้าๆ รอยยิ้มของเธอผสมกับน้ำตา ทุกคนลุกขึ้นปรบมืออย่างเงียบๆแต่หนักแน่น เสียงปรบมือดังขึ้นทีละคน จนกลายเป็นคลื่นของความซาบซึ้ง แล้วเธอก็เงียบ ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นอยู่กับทุกคน ภาพเด็กคนนั้นยังคงอยู่ในหัวใจ เหมือนเขากำลังกระซิบบอกทุกคนว่า ความกล้าเล็กๆของคุณก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกัน สายตาทุกคู่มองไปรอบห้อง เหมือนทุกคนเข้าใจความจริงนั้น แม้โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย แต่ในห้องประชุมแห่งนี้ ความหวังและแรงบันดาลใจได้จุดไฟขึ้นในใจทุกคน เสียงปรบมือค่อยๆเบาลง แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ เหมือนสายลมอ่อนๆที่พัดผ่าน ทุกคนยังคงหายใจหนักแน่น ซึมซับเรื่องราวของเด็กไทยคนนั้น และรู้ว่าชีวิตของเขาจะอยู่กับทุกคนตลอดไป หลังจากเสียงปรบมือค่อยๆเงียบลง ความเงียบกลับเข้ามาแทนที่ แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความหนักแน่นและความรู้สึก เหมือนทุกคนในห้องกำลังซึมซับเรื่องราวของเด็กคนนั้นอย่างช้าๆ หญิงยุโรปก้าวช้าๆบนเวที ทุกฝีเท้าเหมือนถูกเวทมนต์ดึงดูดความสนใจ เธอหยุดตรงกลางเวที สายตาเธอส่องไปทั่วทั้งห้องประชุม เหมือนมองเข้าไปในหัวใจของผู้ฟังแต่ละคน เด็กคนนั้นไม่ได้เพียงสร้างแรงบันดาลใจ แต่เขาได้เปลี่ยนทุกความคิดในห้องประชุมนี้ จากความสงสัยและความไม่เชื่อ กลายเป็นความหวัง และความเชื่อว่าคนตัวเล็กก็สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้ หญิงยุโรปเริ่มเล่าเรื่องเล็กๆ เรื่องวันที่เด็กคนนั้นพบหญิงชราบนถนน หญิงชรามีท่าทางเหน็ดเหนื่อยและหวาดกลัว เด็กคนนั้นยื่นมือไปช่วย ไม่ถามเหตุผล ไม่ถามผลตอบแทน เพียงแค่ช่วยด้วยหัวใจ ผู้ฟังเริ่มสะอื้นเบาๆ หลายคนเอามือกุมปาก บางคนหลับตาเพื่อกลั้นน้ำตา ความเงียบเต็มไปด้วยพลัง ทุกคนรับรู้ถึงความจริงใจของเด็กคนนั้น หญิงยุโรปหยุดชั่วครู่ หัวใจเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับแรงใจของเด็กคนนั้นไหลผ่านตัวเธอ แล้วเธอก็พูดต่อ เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เขาไม่เคยท้อ แม้ทุกวันเหมือนต่อสู้กับความมืด แต่เขาเชื่อว่าแสงสว่างอยู่ในใจทุกคน ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ผู้ฟังทุกคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เหมือนหัวใจทุกดวงเต้นพร้อมกัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เวที รอคอยคำตอบไปอย่างตื่นเต้นและกังวล หญิงยุโรปหยิบสมุดโน้ตเล็กๆขึ้นมา เปิดหน้าแรก แล้วอ่านออกเสียงด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ความกล้าไม่ได้วัดที่ขนาดตัว แต่วัดที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้นทีละคน บางคนซุกหน้าลงกับมือ บางคนเริ่มเช็ดน้ำตาด้วยกระดาษชำระ แต่ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวัง เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อฟังคำพูดนั้น หญิงยุโรปเล่าต่อ เด็กคนนั้นไม่เพียงช่วยตัวเอง แต่ยังช่วยเพื่อน ช่วยชุมชน และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ ผู้ฟังเริ่มโน้มตัวไปข้างหน้า ความตึงเครียดคล้ายจะพุ่งออกจากเวที บางคนกลืนน้ำลายด้วยความประหม่า เหมือนโลกทั้งใบกำลังเฝ้าดูเด็กคนนั้น หญิงยุโรปหยิบภาพถ่ายอีกใบ เด็กคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆ รอยยิ้มของเขาเปล่งประกาย ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความกล้าและความยิ่งใหญ่ แม้เด็กคนนั้นจะตัวเล็กแต่หัวใจเขาใหญ่เกินบรรยาย เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เด็กคนนั้นทำให้เราเห็นว่า แม้เราจะตัวเล็ก แม้โลกจะใหญ่และน่ากลัว เราก็สามารถทำให้สิ่งเล็กๆเปลี่ยนแปลงโลกได้ ทั้งห้องเงียบ ความเงียบไม่ใช่ความว่าง แต่เป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลัง ความหวัง ความกล้า และความซาบซึ้ง สายตาทุกคู่ยังคงจ้องไปที่เวที เหมือนเด็กคนนั้นยังอยู่ตรงนั้น ยืนยิ้มให้กับทุกคน กระซิบบอกว่า เพียงเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง คุณก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกัน ผู้ฟังเริ่มลุกขึ้น เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงปรบมือธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ ความซาบซึ้ง และความตื้นตันใจ หญิงยุโรปวางไมค์ยืนเงียบเงียบ น้ำตายังคงไหล แต่รอยยิ้มบนใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนได้สัมผัสปาฏิหาริย์ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อเด็กไทยคนหนึ่ง ความอบอุ่นและแรงบันดาลใจยังคงอยู่ แม้ผู้คนเริ่มออกจากห้อง แต่หัวใจทุกดวงยังคงเต้นราวกับเด็กคนนั้นยังอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของเขาไม่เคยเลือนหาย และเรื่องราวของเขาจะอยู่กับทุกคนตลอดไป หลังจากทุกคนเริ่มปรับตัวจากความตื้นตัน หญิงยุโรปหันไปที่หน้าจอโปรเจคเตอร์ ภาพวิดีโอสั้นๆของเด็กไทยคนนั้นปรากฏขึ้น เด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่มีสีหน้ากังวล เขายิ้มและยื่นมือไปช่วยเพื่อนที่ล้มลง รอยยิ้มของเขาเปล่งประกายเหมือนแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านเมฆ ผู้ฟังทุกคนเริ่มโน้มตัวเข้าไปใกล้ ความเงียบกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ มันหนักแน่นเต็มไปด้วยความคาดหวังและความสงสัย เหมือนทุกคนรอคอยว่าคำพูดต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาอย่างไร หญิงยุโรปเริ่มเล่าถึงวันที่เด็กคนนั้นต้องเผชิญกับความลำบากที่สุด เขาเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ฝนตกลงมาเปียกโชก แต่เขายังคงถือสมุดเล็กๆไว้แนบอก ในสมุดนั้นเต็มไปด้วยความฝันและความหวัง ทุกก้าวที่เขาเดินเต็มไปด้วยความกล้า และความเชื่อว่าโลกจะดีขึ้น เสียงลมหายใจของผู้ฟังดังขึ้นเป็นจังหวะ เหมือนทุกคนรับรู้ถึงความยากลำบากนั้น ผู้หญิงบางคนซุกหน้าลงบนมือ บางคนกำผ้าเช็ดหน้าแน่น ความเงียบและความตึงเครียดคล้ายจะบีบหัวใจทุกคน หญิงยุโรปหยุด เธอหยิบจดหมายอีกฉบับขึ้นมา อ่านด้วยเสียงแผ่วเบา แม้โลกจะเต็มไปด้วยความมืด ฉันยังเลือกที่จะเป็นแสงสว่าง คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลัง ผู้ฟังหลายคนสะอื้น น้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว หัวใจทุกดวงเต้นแรง ราวกับเด็กคนนั้นกำลังอยู่ตรงหน้า แล้วหญิงยุโรปก้าวไปใกล้ขอบเวที เธอเงยหน้ามองผู้ฟัง สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวัง เขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง เขาทำเพราะเขาเชื่อว่า ความกล้าเล็กๆสามารถเปลี่ยนโลกได้ ผู้ฟังเงียบจนแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกที่ตึงเครียดผสมกับความซาบซึ้ง เหมือนทุกคนกำลังยืนอยู่เคียงข้างเด็กคนนั้น สัมผัสหัวใจของเขาอย่างใกล้ชิด หญิงยุโรปหยิบภาพถ่ายอีกใบ เด็กคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาสว่างไสว ผู้ฟังบางคนลุกขึ้น บางคนซุกหน้าลงบนมือ น้ำตาไหลอย่างควบคุมไม่ได้ และแล้วเธอก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เด็กคนนั้นยื่นมือไปช่วยเด็กอีกคนที่ตกอยู่ในอันตราย แม้ตัวเองจะกลัว แม้ความเสี่ยงจะสูง เขาก็ไม่ลังเล เสียงสะอื้นดังขึ้นทีละคน บางคนก้มลงกุมหน้าอก บางคนเช็ดน้ำตาด้วยกระดาษ ความเงียบและความตื้นตันคล้ายจะผสมเป็นหนึ่งเดียว เหมือนทุกคนสัมผัสชีวิตและหัวใจของเด็กคนนั้น หญิงยุโรปเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอส่องทุกคน รอยยิ้มของเธอปนกับน้ำตา เด็กคนนั้นสอนเราว่า ความหวังและความกล้าไม่ได้วัดที่ขนาดตัว แต่วัดที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงปรบมือเริ่มดังทีละน้อย ผู้ฟังบางคนลุกขึ้นยืน เสียงสะอื้นและเสียงปรบมือผสมผสานกัน ห้องประชุมเต็มไปด้วยพลังอันเหลือเชื่อ เหมือนเด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้ทุกคนและบอกว่า เพียงเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง คุณก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกัน หญิงยุโรปวางไมค์รอยยิ้มของเธอยังคงผสมกับน้ำตา ผู้ฟังลุกขึ้นปรบมือพร้อมกัน เสียงดังสนั่นทั้งห้อง แต่สายตาทุกคู่ยังคงจ้องไปที่ภาพเด็กคนนั้น ราวกับเขายังอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้ทุกคนและบอกว่าความหวังไม่เคยเลือนหาย หลังเสียงปรบมือค่อยๆลดลง ห้องประชุมยังคงเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยพลัง ราวกับทุกหัวใจถูกเด็กไทยคนนั้นสัมผัส และทุกคนกำลังประเมินชีวิตตัวเองใหม่ หญิงยุโรปยืนตรงกลางเวที สายตาของเธอส่องไปรอบห้อง ราวกับเห็นหัวใจทุกดวงที่เต้นอยู่ตรงหน้า เธอหยิบสมุดเล็กๆอีกเล่มขึ้นมา เปิดหน้าหนึ่งแล้วอ่านออกเสียงอย่างระมัดระวัง ทุกสิ่งที่เราทำ แม้เล็กน้อย สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกกว้างได้ คำพูดนั้นเหมือนระเบิดในหัวใจของผู้ฟัง บางคนสะอื้น บางคนก้มศีรษะ ความเงียบหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนทุกคนอยู่ตรงนั้นกับเด็กคนนั้น หญิงยุโรปเล่าถึงวันที่เด็กคนนั้นเดินผ่านชุมชน ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยความยากจน เด็กคนนั้นมองไปรอบตัว เห็นเพื่อนที่หิวโหย และไม่ลังเลที่จะแบ่งอาหารที่เขามี แม้ตัวเองจะมีไม่มาก แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความเอื้ออาทร ผู้ฟังเริ่มโน้มตัวเข้าไป เหมือนทุกคนกำลังเดินตามเด็กคนนั้น ราวกับสัมผัสทุกย่างก้าวและความกล้า อากาศในห้องร้อนและอึดอัด แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความหวัง หญิงยุโรปหยุดชั่วครู่ หัวใจเธอสั่นสะเทือน ราวกับแรงใจของเด็กคนนั้นกำลังอยู่ในตัวเธอ และแล้วเธอก็เล่าต่อ ด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง เขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง ไม่เคยหวังรางวัล เขาเพียงเชื่อว่า หัวใจที่กล้าและเมตตา สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่ง และบางครั้งเปลี่ยนโลกทั้งใบ ความเงียบกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีความหนักแน่นและสั่นสะเทือน ผู้ฟังบางคนซุกหน้าลงบนมือ บางคนก้มศีรษะ ความเศร้าและความซาบซึ้งเข้ามาผสมเป็นหนึ่งเดียว หญิงยุโรปหยิบภาพถ่ายอีกใบ เด็กคนนั้นกำลังช่วยเพื่อนที่ล้มลง รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้ฟังบางคนเริ่มลุกขึ้น บางคนเช็ดน้ำตา และทุกสายตายังคงจ้องไปที่เวที เด็กคนนั้นสอนเราว่า แม้ตัวเล็ก แม้โลกจะใหญ่ เราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความหนักแน่น ทุกคำพูดเหมือนฝังลงในหัวใจทุกคน ผู้ฟังเริ่มปรบมือช้าๆ แล้วค่อยๆแผ่เป็นคลื่น ห้องประชุมเต็มไปด้วยเสียงปรบมือและน้ำตา เหมือนทุกคนเชื่อมต่อกันด้วยหัวใจของเด็กคนนั้น ราวกับเขายังอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้ทุกคนและบอกว่า เชื่อมั่นในหัวใจของคุณ แล้วโลกจะเปลี่ยนไป หญิงยุโรปวางไมค์น้ำตายังคงไหล แต่รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนลุกขึ้นปรบมือพร้อมกัน บางคนถึงกับยืนก้มลง หัวใจทุกดวงเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แสงไฟสะท้อนบนกระจก ทำให้เงาของผู้คนยาวเหยียด ราวกับทุกหัวใจถูกยืดออกไปสู่โลกกว้าง เด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ทุกคนรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเขา ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหัวใจเด็กไทยคนหนึ่ง เสียงปรบมือค่อยๆเบาลง แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ เหมือนสายลมอ่อนๆพัดผ่าน ทุกคนหายใจหนักแน่น ซึมซับเรื่องราวของเด็กคนนั้น และรู้ว่าเรื่องราวของเขาจะอยู่กับทุกคนตลอดไป หญิงยุโรปก้าวลงจากเวทีช้าๆ ทุกสายตายังคงตามเธอ แต่สายตาบางคู่ยังคงมองภาพเด็กคนนั้นบนจอ ราวกับเขากำลังกระซิบบอกทุกคนว่า ความกล้าเล็กๆของคุณก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นกัน อากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ความเงียบนั้นหนักแน่น เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เหมือนทุกหัวใจเชื่อมต่อกับเด็กคนนั้น และทุกคนรู้ว่า แม้หลังจากวันนี้ผ่านไป เรื่องราวของเขาจะไม่จางหาย หลังจากเสียงปรบมือค่อยๆลดลง ความเงียบกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรู้สึกของทุกคนราวกับถูกเชื่อมโยงกันด้วยหัวใจของเด็กไทยคนนั้น หญิงยุโรปเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงคลอเบา แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวัง เธอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก เรื่องราวของเด็กคนนี้ไม่ได้จบเพียงที่เวทีนี้ มันจะอยู่ในใจของทุกคน และในทุกการกระทำที่เต็มไปด้วยความกล้าและเมตตา ผู้ฟังเริ่มลุกขึ้นยืน หลายคนซุกหน้าลงบนมือ บางคนกวักมือขึ้นเพื่อปาดน้ำตา ทุกสายตายังคงมองภาพเด็กคนนั้นบนจอ รอยยิ้มและความกล้าของเขายังคงอยู่ตรงนั้น เหมือนเขากำลังกระซิบบอกทุกคน เพียงคุณกล้าและเชื่อมั่น คุณก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ หญิงยุโรปก้าวลงจากเวทีช้าๆ ทุกฝีเท้าของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคง ผู้คนรอบตัวเริ่มปรบมืออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงปรบมือธรรมดา มันเป็นเสียงของความซาบซึ้ง ความเคารพ และแรงบันดาลใจ เมื่อแสงไฟสลัวลง ห้องประชุมเริ่มว่าง แต่หัวใจทุกดวงยังคงเต้นแรง ความรู้สึกอบอุ่นยังคงอยู่ ราวกับเด็กคนนั้นยังยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้ทุกคน และทิ้งคำสอนว่า ความกล้าเล็กๆของเรา สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจบลง แต่แรงบันดาลใจยังคงอยู่ ผู้ฟังออกจากห้องด้วยรอยยิ้ม น้ำตา และความมุ่งมั่น ทุกคนรู้ว่า แม้โลกนี้วุ่นวาย หัวใจที่กล้าและเมตตา จะทำให้โลกสว่างขึ้นอีกครั้ง เด็กไทยคนหนึ่งได้พิสูจน์แล้วว่า ความกล้าของคนตัวเล็ก สามารถทลายความมืด สร้างความหวัง และเปลี่ยนโลกทั้งใบ และนั่นคือเรื่องราว เรื่องราวที่ทุกคนจะจดจำ ไม่เพียงเพราะความเศร้า แต่เพราะความหวังความกล้า และรอยยิ้มที่ไม่มีวันเลือนหาย